And see what comes my way, and I'm always lost.
สวัสดีครับเพื่อนๆแมวยิ้มทั้งหลาย วันนี้ผมมา ซื้อต้นไม้มาแล้วก็
วัดมันรู้กูภาพ
มาจัดตกแต่งร้านครับผม เดี๋ยวจะพามาดูครับว่าเป็นยังไง นี่ นี่ครับเพื่อนๆนี่คือพี่สาวแล้วก็ลำยอง นี่ ไปซื้อต้นไม้มาวันนี้ <laughs> นี่คือร้านแต่ยังทำอีกเยอะครับ ก็ทำกันไปสู้กันไปครับผม นี่
อืม
อันนี้ต้นไม้ต้นละหนึ่งร้อยใช่ไหม
อันนี้สองร้อยค่ะ
อันนี้สองร้อย
อันนี้สองร้อยอันนี้ต้นละร้อย
ต้นละร้อย
อันนี้ต้นละร้อยค่ะ ถูกมาก
นี่
ตอนแรกไปซื้อคิดว่าแพง ไม่แพง ต้นละร้อยเอง
อืม
อันนี้สองร้อย
นี่สภาพนะครับผม เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นร้านผัดไทยครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวต้องทำอีกเยอะเลย ลองดูกันสักตั้งครับ วันนี้มาขอกำลังใจจากแมวยิ้มทั้งหลายเลย <laughs> ต้องขอ เดี๋ยวพาชมเดินชมอยู่ข้างบนครับ ดูวิวข้างบนครับ นี่ นี่ นี่ครับ <laughs> นี่คือวิวข้างบนครับผม อยู่ใกล้ก็มาอุดหนุนกันได้ครับ นี่ตรงนี้จะมีครัวหมาชัย ตรงนี้ก็จะเป็นร้านหมูจุ่ม นี่
มันไม่ใช่
ประมาณนี้ครับ ขอบคุณเพื่อนนะครับที่ติดตามรับชมช่องแมวยิ้ม channel นะครับผม สวัสดีครับ